Wow. I want to make the clip this one. สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่นิโคเซียค่ะก็คือนี่ค่ะ นานๆมานิโคเซียทีหนึ่งนะคะค่ะมาก็ทำวิดีโอให้เพื่อนๆชมทุกทีเลยนะคะค่ะ วันนี้นะคะค่ะเป็นวันธรรมดานะคะค่ะนี่ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเดินกันไปเดินกันมาเนี่ยค่ะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเมืองเก่านิโคเซียนะคะค่ะก็คือมาทุกครั้งเนี่ยค่ะลูกสาวจะต้องบอกว่าแม่ไปที่เมืองเก่ากันนะคะก็คือที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งด้วยค่ะ เป็นยังไงคะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะค่ะเดินกันไปเดินกันมาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะค่ะเนี่ยค่ะคนเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะแปลกใจมากเลยก็คือช่วงนี้ค่ะเป็นฤดูร้อนของที่ไซปรัสนะคะค่ะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านฮอกไกโดแล้วนะคะค่ะก็คือร้านฮอกไกโดตรงนี้นะคะจะมีเชฟไทยเยอะค่ะเดี๋ยวเราไปทานอาหารข้างในด้วยกันเลยนะคะ ร้านฮอกไกโดสาขานี้นะคะค่ะอยู่ที่ นิโคเซียนะคะค่ะก็คือจะเป็นเชฟไทยทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะคนไทยนะคะที่มาทำงานที่ไซปรัสเขาก็เป็นเชฟนะคะก็คือเชฟของคนไทยเนี่ยนะคะทำอาหารคือฝีมือจะสวยมากแล้วอาหารของเขาจะอร่อยนะคะค่ะก็คือเนี่ยค่ะจุดขายของประเทศไทยนะคะค่ะก็คือเราส่งเชฟไปทั่วโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการเป็นเชฟอยู่เมืองนอกเนาะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะก็คือตัวเองไม่ได้เป็นเชฟนะคะแต่ก็เห็นน้องๆนะคะคนไทยที่เข้ามาอยู่ที่ไซปรัสนะคะค่ะก็คือว่า เงินเดือนที่นี่จะดีกว่าที่เมืองไทยหลายเท่าตัวเลยนะคะ การเป็นเชฟนี่นะเราไม่ต้องจบปริญญาตรีหรอกค่ะก็คือเราเรียนสาขาอาชีพการเป็นเชฟนะคะค่ะก็คือแล้วการเป็นเชฟที่อยู่เมืองนอกนี่นะเราจะต้องมีประสบการณ์นะคะก่อนที่เราจะมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ นี่ก็เป็นยำสาหร่ายค่ะ โอ้โห รสชาติล่ะค่ะ อร่อยมากค่ะเนี่ย ยำสาหร่ายรสเด็ดนะคะค่ะ ก็คือฝีมือเชฟไทยของเรานั่นแหละค่ะ ที่ทำแล้วนี่ก็เป็นผัดบะหมี่นะคะ แล้วนี่ก็เป็นซูชินะ โอ้ จัดจานสวยงามมากเลย ไม่เคยเห็นซูชิที่ไหนจัดจานสวยแบบนี้มาก่อนเลย ดูสิคะเนี่ยค่ะ สีสันเนี่ยน่าทานมากเลยนะคะ แล้วรสชาติเหรออย่าบอกเชียร์อร่อยมากค่ะ
Okay, darling. I bring. What is the I have no idea.
โอ้ นี่มันคืออะไรเนาะเนี่ยสีสวยจังเลย เดี๋ยวขอชิมเข้าปากนิดนึงนะคะ รสชาติมันเป็นอย่างไร
Ginger. Ginger, yeah.
เป็นขิงนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็คือขิงนะคะ เขาดองยังไงไม่แน่ใจนะคะ มันเป็นสีชมพูนะคะ แล้วนี่ก็คือบะหมี่ค่ะ บะหมี่ซอสสีดำนะคะ ตัวนี้ไม่เคยทานมาก่อนเลยนะคะ พอลองชิมแค่นั้นเองนะคะ รสชาติมันคืออร่อยมากนะคะ แต่ที่อร่อยนี่ไม่แน่ใจว่าเพราะหิวข้าวหรือเพราะฝีมือเชฟนะคะ แต่เข้าใจว่าต้องเป็นฝีมือเชฟแน่ๆเลยค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เชฟกำลังเดินออกมานะคะ เป็นเชฟตั้มค่ะ ก็คือน้องเขาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ
ว้าว ขอบคุณมากค่ะ นี่ต้องมาเข้ากล้องกับอันนี้ครับ ทำวิดีโอด้วยนะ ทำวิดีโอด้วย มา bye bye ดูก็ได้ค่ะ เอา bye bye เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้วยกันแล้ว โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทำไมทำซูชิทำไมสวยอย่างนี้
คนไทยมีน้ำใจนะคะค่ะนี่ค่ะ เป็นอาหารจานที่เชฟค่ะ เขาทำให้ทานฟรีนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นเหมือน complimentary เป็นยังไงคะ ซูชิจานนี้น่าทานมากเลยเนาะ เชฟทำได้สวยงามมากเลยค่ะ ตัวเองนะคะ เรียกชื่อเชฟผิดค่ะชื่อเชฟตั้มค่ะ แต่ตัวเองก็ไปเรียกตุ้ม นี่ค่ะ คือความแก่ค่ะไม่ปราณีใครเลยนะคะ คนแก่เนี่ยก็จะเรียกชื่อคนนะคะ ชื่อผิดชื่อถูกตลอดเลยนะคะ
Stomach ache.
มาทานซูชิด้วยกันนะคะค่ะรสชาติเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะเนาะเนี่ยโอ้โฮเนี่ยทานเกือบหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะทานเก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะเนี่ยค่ะอาหารอร่อยค่ะเราจะต้องไม่เหลือนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็เรียกบิลมาเลยนะคะเราจะได้กลับบ้านนะคะค่ะก็คือร้านที่นี่นะคะเขาจะเป็น Take away ด้วยนะคะค่ะก็คือว่าเนี่ยอาหารเหลือเนี่ยเราสามารถเอากลับบ้านได้ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะถ่ายภาพกับน้องเป็นที่ระลึกนิดหนึ่งนะคะค่ะก็วันนี้เชฟออกมาแค่คนเดียวเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะต้องกลับพาราลิมนีแล้วนะคะค่ะโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่อง MaebanCY ด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.